พามาดูเบื้องหลังสกู๊ปข่าวหน่อยครับกว่าจะได้สัก1รายการ1สกู๊ป3นาทีเนี่ยอ่ะบางคนบอกกูทำง่ายจังเลยเดี๋ยววันนี้เรามาดูเบื้องหลังก่อนอื่นตื่นเช้ามาฮะปะอันนี้เตรียมชุดเตรียมอะไรตากล้องเขาก็ เตรียมกล้องฮะแล้วก็ wireless นะครับนะฮะเราบอกโจทย์ให้เขาก่อนนะเขาก็จะเตรียมตามที่เราบอกอันนี้เป็นน้ำแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะฮะแล้วก็ prop ต่างๆถ้ามีนะครับเสร็จแล้วมา เอาชุดครับเป็นเสื้อยืดนะครับเสื้อยืดของไทยรัฐทีวีเดี๋ยวผมใส่ยีนคลุมด้วยแล้วก็สคริปต์นะฮะ หาตั้งกล้องหน่อย <laughs> ให้ดูเหมือนกับว่าเรานั้นทำงานนะครับ คนในออฟฟิศเขาจะได้ว่าเราไม่ได้ว่าเอ้ยเราไม่ได้ทำงานหรือเปล่านี่ตั้งกล้องก่อนนะ แล้วทำส่งเดินมาประหนึ่งว่างานยุ่งประหนึ่งว่าบอกแบกของหนักประหนึ่งว่างานเยอะ <laughs> แต่เยอะจริงแต่เยอะจริงนี่ขับรถฮะพี่ driver อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องทำเลยคือการบริหารงบประมาณอย่างเช่นกินข้าวหรือว่าค่าทางด่วนต่างๆเราต้องคำนวณไม่ให้งบมันเกินนะครับวันนี้เราเป็นหน้าที่นั้นด้วย นี่ถึงฟาร์มนะฟาร์มนกกระจอกเทศนะครับโหน่ากลัวมากครับเอาบรรยากาศมาฝากนะฮะ
ทานได้ตามคุณลักษณะ
เดี๋ยวมีขี่นกกระจอกเทศด้วยอันนี้
ทำไมไก่ทุกสายพันธุ์ถึงไม่ไข่ดกเหมือนกัน
ฟังเขาพูด จริงจังมาก
ก็มันเป็นการใช้สายพันธุ์บางสายพันธุ์แล้วมาผสมกันแล้วก็ให้เขาออกมาเป็นตัวนี้ไข่ดกเอาไว้เป็นแม่
นะฟังกันซีเรียสเลยทีเดียว น่ะ ยังไง สีหน้าเหมือนนอนน้อยหรือไง
เอาสายสมมติว่าเอาคอดำนะครับเป็นแม่นะครับก็เขาก็จะให้ไข่ดกแต่
น่า ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ให้มันร้องออกมา
นี่ครับฟาร์มนกตัวนี้ฟังเสียง เป็นไงฮะเสียงน่ากลัวฮะ นก cassowary นี่ทีมงานครับ มีโปรดิวเซอร์อาวุโสมีช่างภาพมีวิทยากรที่ให้ความรู้ครับ จับนกหน่อยจึ๊บ ขนาดนกตัวน้อยๆเนี่ยขาเขาแข็งแรงมากนะครับดีเจ็บมากนะครับ ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยวันนี้2เทปครับใช้เวลาถึงประมาณน่าจะแบบบ่ายสองบ่ายสามกลับมาใช่ว่าจะได้กลับบ้านเลยนะฮะอันนี้ผมพิมพ์สคริปต์ให้ editor หรือว่าคนตัดต่อด้วยนะครับ คือสคริปต์ตอนเช้ามันไม่เหมือนกันนะคืออันนี้บางทีเราได้ประเด็นเพิ่มมาเราก็ต้องมาพิมพ์อีกเพื่อให้คนตัดต่อเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะวางภาพตรงไหนอันวางไหนก่อนไหนหลังเสียงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราตรวจอีกทีหนึ่งพอเราตรวจเสร็จแล้วเราก็ต้องให้ผู้จัดการตรวจอีกทีหนึ่งอันนี้คือ final เสร็จแล้วถึงจะได้ on air เนี่ยนะฮะ3นาที นะครับกว่าจะได้สกู๊ปข่าวสัก1สกู๊ปนะครับนี่ก็คือเบื้องหลังที่เรานำมาฝากกันนะครับ